สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดียามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มาตามต่อลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ หนูน้อยก็ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนา เอางวดที่ผ่านมาสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยกะสอบบอผ่านเนาะค่ะเนาะ สอบบอผ่านคือเก่าท่านผู้ชม ทั้งเลขเด่น เลขเกิด แล้วกะเลขดับ สอบบอผ่านเด้อค่ะเด้อ จังใดแอดมินหนูน้อยกับพ่อแม่พี่น้องทางช่องกะขอเป็นกำลังแรงใจให้อาจารย์ต้อยคือเก่าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้อยเฮ็ดสูตรใหม่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอแจ้งเด้อค่ะเด้อ สำหรับลาวพัฒนางวดนี้ท่านผู้ชม แนวทางของอาจารย์ต้อยจะเป็นสูตรใหม่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชม หากท่านใดที่บ่ทันได้กล้าลงทุนเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งไปก่อน หรือว่าจะเอาไปเทียบใส่กับเลขเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ถ้ามักกะจัดท่านผู้ชม มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้ว หนูน้อยฝากคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ขอกำลังแรงใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอแล้วบ่ทันได้กดไลค์ ออกไปกดไลค์กดติดตามให้ก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งเข้ามารับชมติดตามคลิปวิดีโอท่านผู้ชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไอดีไลน์ NOO1599 เด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ทักไอดีไลน์ NOO1599 อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ กลุ่มใกล้สิเต็มแล้วท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากะฟ้าวเข้ามาเด้อค่ะเด้อ กลุ่มหนึ่งเต็มไปแล้ว ตอนนี้เหลือกลุ่มที่สอง น่าจะได้อีกประมาณ 20 คนนะท่านผู้ชม น่าจะได้อีกประมาณ 20 คนก็จะเต็มแล้ว พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มกะฟ้าวเข้าเด้อค่ะเด้อ กลุ่มสิเต็มแล้วท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ทันได้เปิดกลุ่มใหม่เด้อค่ะเด้อ สองกลุ่มนี่ก็หลายแล้วท่านผู้ชม สองกลุ่มนี่ก็เป็นพันคนนะคะเนาะ สองกลุ่มนี่ก็เป็นพันคนท่านผู้ชม สองสามกลุ่มแล้วนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยนะคะเนาะ แนวทางลาวพัฒนา อาจารย์ต้อยนำโชค ตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูล ในงวดวันที่ 30 ธันวาคมเด้อค่ะเด้อ เก็บเกี่ยวข้อมูล ตามต่องวดวันที่ 30 ธันวาคมเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 30/12/67 อ.ต้อยนำโชค สูตรเก่าบ่เข้ากะเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นสูตรใหม่ท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยเฮ็ดเป็นสูตรใหม่เด้อค่ะเด้อ เป็นสูตรใหม่นะคะ ก็สิมีเลขวิน เลขเด่นคือเก่านั่นละท่านผู้ชม เลขวิน แต่ว่าสิหลายโตกว่าเก่า เลขวินมี 8 9 0 5 6 7 วางงวดแรกเด้อค่ะเด้อ สูตรใหม่วางงวดแรกท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เด่น สูตรเก่ากับสูตรใหม่ สูตรใหม่สิปังบ่ท่านผู้ชม เด่นนะคะ ก็จะมี 8 อันนี้ก็คือเลขเด่นอาจารย์เด้อค่ะเด้อ เลขเด่น 8 9 0 จับคู่ 85 96 87 97 และ 50 50 หนูน้อยเขียนไว้หม่องนี้เด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวข้างล่างนี่หนูน้อยสิเขียนเป็นเลขดับ มีดับบนล่างคือเก่าเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ แนวทางของอาจารย์ต้อยสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ดับบนล่างเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นสูตรใหม่ไม่ใช่สูตรเดิมนะคะ เลขวินสิมีหกโต เลขเด่นสิมีสามโตเด้อค่ะเด้อ ดับบนล่างนะคะ ย้ำเด้อท่านผู้ชม ย้ำ แนวทางเลขดับไม่มีในกองสลากนะคะ ย้ำเด้อท่านผู้ชม ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ จับคู่วินมีห้าคู่เด่นๆ เด้อค่ะเด้อ 85 87 50 96 97 เลขวินมี 890 567 เลขเด่น 890 นะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนา อาจารย์ต้อยนำโชค แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางของอาจารย์เด้อค่ะเด้อ อันนี้งวดเก่าท่านผู้ชม งวดเก่าคือหลุดนะคะ อาจารย์ปรับสูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม ปรับสูตรใหม่ พ่อแม่พี่น้องสิเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ วางเป็นงวดแรก ท่านใดมักค่อยจัดเด้อค่ะเด้อ ท่านใดมักค่อยจัด วางเป็นงวดแรก เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เอา สำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟัน สั่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ กาแฟ สบู่ ยาสีฟัน หนูน้อยจัดส่งหลังปีใหม่ท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโนบำรุงสายตา ขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักไลน์สอบถามแอดมินหนูน้อยเพิ่มเติมได้ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่น ปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ลองมาสั่งไปใช้ท่านผู้ชม ยาสีฟัน สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ พ่อแม่พี่น้องสั่งจองไว้ได้เลย มีสีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ แพ็คละ 190 บาท เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ